พร้อมเปย์ค่ะ
มาเอาใจสายหวานนะคะ มาป้ายยานั่นเอง และวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้าน
แข็งใสไข่แข็งนั่นเอง โอ้โห ความนัวนะคะทุกคน
รายการเรานะคะก็คือจะสั่งแบบจัดเต็มพร้อมเปย์ได้เลย
อยากมาร้านนี้นานมากนี่เลย
อร่อยอ่ะชอบอ่ะพูดอะไรไม่ได้เลยอ่ะนอกจากคำว่าอร่อยอร่อยจริง
สวัสดีค่ะ
มาอยู่กับพวกเราสองคนนะคะในรายการ
พร้อมเปย์ค่ะ
กับสตาร์ค่ะ
มัดหมี่ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่แถวบางแค
ใช่บางแคนะ
แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มากินอาหารคาวแบบปกติ
แน่นอน วันนี้เราจะมาเป็นสายหวานค่ะ
มาเป็นสายหวาน
แล้วก็เอาใจสายหวานด้วย
ใช่มาเอาใจสายหวานนะคะ มาป้ายยานั่นเอง
และจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยร้อนๆแบบนี้
ใช่ร้อนๆแบบนี้เราต้องกินแบบว่าพวกไอติมหรือว่าน้ำแข็งใส
ไอติม น้ำแข็งใสนะคะ
และวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้าน
แข็งใสไข่แข็งนั่นเอง โอ้โห
อยากจะบอกว่าอยากจะพาเข้าวงการไอติมไข่แข็ง
พร้อมค่ะพร้อม
ความนัวมันจะแบบกะทิ
มันจะมีความนัวนะคะทุกคน
เข้าไปดูแล้ว
ไปดูกับเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย และตอนนี้นะคะเราสองคนเนี่ยก็อยู่กับพี่เจ้าของร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้พี่เขาเนี่ยแนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อการ์ตูนนะคะ เป็นเจ้าของร้านชื่อร้านแข็งใสไข่แข็งค่ะ ทางร้านเราอะค่ะจะมีอยู่ 2 สาขาเนาะก็จะมีทั้งสาขาพระราม2ค่ะ แล้วก็จะเป็นที่นี่สาขาที่ 2 เป็นสาขาบางแคค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าใครใกล้เที่ยงเนี่ยเดี๋ยวก็ไปที่นั่นได้เลยนะคะ
ใช่
แล้วร้านนี้เนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วคะพี่การ์ตูน
ร้านแข็งใสไข่แข็งนะคะ เปิดมาถ้าเกิดว่าทางสาขาบางแคจะประมาณปีกว่าค่ะ แต่ว่าถ้าสาขาพระราม2เนี่ยก็คือจะร่วม 2 ปีกว่าแล้วใช่
ร้านนี้แตกต่างจากร้านอื่นยังไงเหรอคะ
ขนมหวานของเราเนี่ยเป็นขนมหวาน homemade ซึ่งตูนก็เป็นคนทำวัตถุดิบซะส่วนใหญ่ใช่ หลักๆก็จะเป็นไอศกรีมกะทิ ซึ่งก็เป็น homemade เหมือนกันทางร้านก็เป็นสูตรของทางร้านเหมือนกัน
ก็คือจะไม่เหมือนที่อื่นเลยนะคะ
ใช่เลยเพราะว่าร้านนี้ก็คือ homemade เองทั้งนั้นเลยนะคะแล้วลูกค้ากลุ่มที่เข้ามาเนี่ยส่วนมากจะเป็นกลุ่มรุ่นไหนคะวัยไหนเอ่ย
ก็จะมีตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
เด็กเลย
ใช่เพราะว่าเราก็จะมีน้ำแข็งใสแบบน้ำแดงน้ำเขียวจนไปถึงผู้สูงอายุเลยก็มีถ้าผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ทานเป็นพวกน้ำกะทิก็จะมีน้ำกะทิโบราณน้ำกะทิอบควันเทียนต่างๆ
ว้าว เรียกได้ว่าทุกเพศทุกวัยเลยเข้าร้านนะคะ
ร้านคือแบบมีดีไซน์สวยมาก
ค่ะ
อยากรู้ว่าแบบได้ไอเดียมาจากอะไรคะแบบมีน้องหมาเต็มไปหมดเลย
มีน้องหมาด้วย
ก็คือเป็นความชอบเนาะก็คือทางเราก็เลี้ยงน้องน้องหมาใช่ค่ะ แล้วก็เลยส่วนใหญ่เนี่ยจะตกแต่ง
ค่ะ
เป็นสไตล์แบบน่ารักน่ารัก
มีความมินิมอลด้วย
ใช่น่ารักมาก
แต่จะบอกว่าสายคอนเทนต์ก็คือน่าจะชอบเพราะว่า
ใช่
ด้วยสีด้วยเนาะคือแบบถ่ายรูปสวยมาก
เพราะเราสองคนนี้ก็คือถ่ายไปแล้วเรียบร้อยนะคะเมนูที่เขาแบบชอบทานกันที่ร้านหรือว่าเมนูแนะนำที่ร้านเนี่ยเป็นเมนูอะไรอะคะ
ถ้าหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นไอศครีมกะทิสดไข่
สด
แข็งบัวลอย
ไข่แข็งบัวลอย
แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะไม่ได้มาสั่งแบบธรรมดาธรรมดา
ใช่เพราะว่ามากับรายการพร้อมเปย์ของเราทั้งทีนะคะสตาร์
ใช่ค่ะรายการเรานะคะก็คือจะสั่งแบบจัดเต็มพร้อมเปย์ได้เลย วันนี้เราจะมาเปย์พี่ภายในแบบ 300 บาท
300บอกเลยว่าคือปกติอะไรอย่างนี้ดีกว่าลูกค้าซื้อถ้วยละเท่าไหร่ดีกว่า
จะเริ่มต้น 30 บาท
30 บาท
ใช่
แล้ว
แต่วันนี้เราซื้อ 300 นะจะได้อะไรบ้าง
คิดว่าน่าจะได้หมดเลยหลาย ๆ อย่าง
หมดเลยหลายๆอย่าง
ถูกใจเลยพูดมาแล้วแบบอยาก
อยากกินแล้ว
อยากเห็นว่ามันจะแบบยิ่งใหญ่แล้วน่ากินขนาดไหน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปรอดูกันว่า 300 บาทในร้านพร้อมเปย์ของเราเนี่ยจะได้อะไรมาบ้างนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
รอดูกันค่ะ
ว้าว
นะคะ
ทุกคนคือ
อยากกินมาก
นี่คือในราคา 300 ใช่ไหมคะสตาร์
300 บาท
โอ้โหบอกเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้าง
ไม่พี่หมีห้ามพูดเยอะเราต้องชิมเลยเดี๋ยวมันละลาย
อุ้ย น้องรีบไอติมกะทิหนึ่ง
ไอติมกะทิแล้วก็มีไข่แข็งนะคะ
ไข่เอาไข่แข็งคือแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ไข่แข็งคือจะเป็นแบบว่าไข่สดๆ
สตาร์
แล้วก็ทำแบบนี้
และนี่ก็จะมีเขาเรียกอะไรท็อปปิ้งท็อปปิ้งด้วย
ใช่ ใช่มีบัวลอย
มีบัวลอยฟักทองข้าวโพดก็มี
ใช่ลอดช่องแล้วก็บัวลอยแล้วก็แบบใช่แล้วก็ยังมีแบบว่าไซรัปสาม
ลอดช่องก็มี นี่
สามอย่างด้วย
นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำกะทิหัวกะทินะคะทุกคน
ใช่แล้วก็มีอันนี้คือไข่เค็ม
ไข่เค็มและนี่นะคะเป็น
น้ำกะทิ
น้ำกะทิโบราณ
ไม่รอช้าเดี๋ยวมันจะละลายก่อน พี่มันหมี่ลองชิมไข่แข็งหรือยัง
ยัง
ลองชิมมันจะแบบนัว
ถึงใจแบบเรารอนานมากทุกคนเราแบบอยากมาร้านนี้นานมาก
ๆอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะชอบอ่ะอันนี้คือ
บัวลอยไต้หวัน
บัวลอยไต้หวันนะคะ
นี่กินกับข้าวโพดนะคะทุกคนสายหวานแบบเราเนี่ยคือแบบอย่างนี้เลยทุกคนนี่นะคะเดี๋ยวเราจะลองท็อปปิ้งด้วยตัวนี้นะ
ตอนนี้นะคะ คือบรรยากาศก็คือฝนตกแล้วก็อาจจะมีแบบเสียงดังนิดนึงแต่ว่าไม่ใช่อุปสรรคค่ะ
แน่นอนค่ะ
ใช่แล้วอันนี้คืออะไรไม่รู้เดี๋ยวเราต้องลองเจาะดู มันจะมีไส้ข้างในด้วยนี่บัวลอยใส่ไส้นั่นเองนะคะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะตรงนั้น
อืม
อร่อย
ฟินอ่ะ
ต้องลองใส่อันนี้บ้างนะคะ พูดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ นอกจากคำว่าอร่อย อร่อยจริง
บอกเลยว่ารายการพร้อมเปย์ของเราวันนี้เนี่ยในราคา 300 คือแบบคุ้มมาก ส่วนตัวหมีนะคะ คือเคยกินไข่แข็งครั้งแรก บอกเลยว่านัวมากแล้วสตาร์ชอบแบบท็อปปิ้งตัวไหนในนี้มากที่สุด
ชอบทุกตัวเลย
เออจริง ๆ อันนี้พูดจริงชอบทุกตัวอร่อยมาก
อร่อยมากหนูเป็นคนชอบของหวานอยู่แล้วด้วยไง
นี่ก็ใส่ของหวานนะคะ
ให้แบบ10คะแนนเลย พี่มันมีให้เท่าไหร่คะ
10ให้ 11 เลยค่ะทุกคนให้เกินมาหนึ่ง
โอ้โหให้เกินเลยอร่อยเกินไง
ต้องบัฟน้องก่อนต้องบัฟน้องก่อน <laughs>
เออไม่ได้นะคืออร่อยมากจริงๆค่ะอยากให้ทุกคนมาลองนะคะ อยู่ตรงบางแคซอย9นะคะหน้าซอยเลยอยากจะฝากร้านให้เพื่อนๆมาตามกันนิดนึงชื่อว่า
ใช่ค่ะ ค่ะยังไงบ้างคะสตาร์
ร้านแข็งใสไข่แข็งค่ะปิดทุกวันอังคารนะคะ
แข็งใสไข่แข็งนะ
เปิดทุกวันเลย ตั้งแต่บ่าย 2 ครึ่งถึง4 ทุ่มเลยค่ะสายกินดึกก็คือมาได้ด้วยนะ
ใช่แล้วโหบอกเลยว่า อ่ะ ดึกแค่ไหนเราก็ไม่หวั่นเพราะว่าร้านแข็งใสไข่แข็งเนี่ยเปิดรอทุกคนนะคะ
ใช่ ใช่
เราสองคนนะคะก็ขอตัวไปจัดการ
ใช่ค่ะ
น้องไข่แข็งอันนี้ก่อน
ครั้งหน้านะคะ พวกเราพร้อมเปย์จะไปเปย์กันที่ไหนเนี่ยก็ต้องรอติดตามเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วว่าจะเป็นเมนูอะไรก็ต้องรอติดตามด้วยนะคะ
ใช่แต่ตอนนี้นะคะพวกเราสองคนเนี่ยขออนุญาตไปจ้วงก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
กินกัน